ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณาภาัยเขตสิบลำปางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณาภาัยกระทรวงมหาดไทยจะตั้งขึ้นเมื่อวันที่9ตุลาคมพุทธศักราช2545ตามกฎหมายการปฏิรูประบบราชการหรือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่5พุทธศักราช2545 ตั้งอยู่ณเลขที่393.15หมู่15ถนนลำปางห้างฉัดตำบ,บลบ่อแฮวอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางบนเนื้อที่106ไร่2งาน19ตารางวามีพื้นที่รับผิดชอบ4จังหวัดภาคเหนือตอนบนได้แก่ลำปางลำพูนเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนปัจจุบันศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยเขตสิบลำปาง บริหารงานโดยนายประจน์ประสะกุลผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยเขต10ลำปางภายใต้คำขวัญปฏิบัติการฉับไวขจัดภัยทั่วถิ่นเหนือแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น5กลุ่มงานและ1ศูนย์ปฏิบัติการมีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่รวม180อัตราข้าราชการ38อัตราลูกจ้างประจำา126อัตรา พนักงานราชการ16อัตราและมีเครื่องจักรกลยานพาหนะเครื่องมือและอุปกรณ์44ประเภทรวม220รายการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยเขต10ลำปางปฏิบัติงานภายใต้กรอบนโยบายแบบบูรณาการ2 p 2 r ดำเนินการในการป้องกันบรรเทาและฟื้นฟูเหตุจากสาธารณาภัยและอุบัติภัยต่างๆอย่างเป็นระบบรวดเร็วทั่วถึงและเป็นธรรม โดยมีภารกิจหลักในการจัดวางระบบป้องกันแจ้งเตือนด้านสาธารณาภัยอำนวยการประสานงานตลอดจนให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรกลในการ,รเผชิญเหตุระงับเหตุช่วยเหลือผู้ประสบภัยและฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุด Preparation ด้านการเตรียมพร้อม จัดเตรียมเครื่องจักรกลยานพาหนะอุปกรณ์กู้ภัยให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาเมื่อมีการร้องขอจัดตั้งชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วและชุดเผชิญสถานาการณ์วิกฤตประจำศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบรำปางโดยแบ่งอัตรากำลังออกเป็น5ชุดชุดละหนายมีบทบาทหน้าที่ในการ,รเผชิญเหตุและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภยัยและสามารถสนที่กำลังประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและเอกชน จัดเจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการปฏิบัติงานเฝ้าระวังและรับแจ้งเหตุตลอด24ชั่วโมงโดยห้องปฏิบัติการสาธารณาภัยเป็นศูนย์กลางรับแจ้งเหตุร้องขอความช่วยเหลือและประสานข้อมูลต่างๆจากผู้ประสบภยัยซึ่งรับแจ้งเหตุสาธารณาภัยผ่านสายด่วน1784โทรศัพท์พื้นฐานและวิทยุสื่อสารและประสานงานกับชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเพื่อออกปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น อีกทั้งติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม prevention ด้านการป้องกันจัดให้มีการฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยระดับกลุ่มจังหวัดเป็นประจำทุกปีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมการ,รเผชิญสถานการณ์ ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวและอาคารถล่มครั้งนี้นอกจากจะได้ทดสอบประสิทธิภาพทีมกู้ภัยอาคารถล่มของจังหวัดเชียงใหม่แล้วยังได้แนวทางในการบริหารจัดการสาธารณภัยขนาดใหญ่พร้อมกันไปด้วยซึ่งในอนาคตไม่มีใครทราบว่าจะเกิดเหตุภัยขนาดใหญ่ขึ้นที่ไหนเมื่อ,อไรการเตรียมความพร้อมที่ดีก็จะทำให้เกิดความสูญเสียน้อยลงเท่านั้น จะให้มีโครงการฝึกอบรมหลักสูตรขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนโดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนนักศึกษามีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างถูกต้องตามหลักการขับขี่ปลอดภัยถูกกฎจราจร การฝึกอบรมโครงการค่ายเยาวชนอาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยโดยมีเป้าหมายให้กลุ่มเยาวชนได้มีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันภัยตลอดจนมีจิตสำนึกด้านความปลอดภัยและเป็นแกนนำในการรณรงค์ให้คนในสังคมร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย โครงการเครือข่ายอาสาป้องกันภัยสารสายใหญ่อนุรักษ์น้ำเป็นโครงการที่ดําเนินการเพื่อสร้างเครือข่ายอาสาแจ้งข่าวและช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือที่เรียกว่าอาสปอพ,อพอทาหน้าที่แจ้งข่าวเมื่อเกิดสาธารณภัยและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยโดยมีองค์กรภาคเอกชนที่นอกเหนือจากการจัดตั้งตามระเบียบกฎหมายเข้าร่วมกว่า600คนอาทิสมาคมกู้ภัยชมรมวิทยุสมัครเล่นชมรมบิ๊กไบท์ ชมรมล่มบินชมรมออฟโรดตลอดจนประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดลำปางลำพูนเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนโครงการนำร่องและลดผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มโดยใช้วิธีโครงสร้างบ้านนาไมา้บ้านนางามและบ้านใหม่จังหวัดลำปาง Reresponse ด้านการเผชิญเหตุและระงับเหตุจะตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลเพื่อบูรณาการประสานการปฏิบัติในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่และรวบรวมข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุรายงานผลอย่างเป็นระบบดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโครนลรม ในเขตพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานนอกพื้นที่เช่นเมื่อครั้งเกิดมหาอุทกภัยปี2554ได้แก่จังหวัดชัยนาทพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครนครปฐมการพัฒนากิจการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจัดให้มีการประชุมประชาคมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนระดับศูนย์เขต ร่วมพิธีชุมนุมสวนสนามอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนการคัดเลือกศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่นประจำปีโดยปัจจุบันมีสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของจังหวัดในเขตรับผิดชอบจำนวนทั้งสิน้น46,678คนคิดเป็นร้อยละ1.48ของจำนวนประชากรทั้งหมด ้านการบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการแก้ไขปัญหาสาธารณภัยโดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาในเขตจังหวัดที่รับผิดชอบอาทิการแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้ดําเนินการฟื้นฟูบ ah ah ูรณะแหล่งน้ําในเขตจังหวัดที่รับผิดชอบเช่นโครงการขุดลอกห้วยแม่ต่ําจังหวัดลําปางโครงการขุดลอกหนองศูนย์จังหวัดลําพูนโครงการขุดลอกหนองสาบจังหวัดเชียงใหม่ โครงการแหล่งน้ำบ้านทํำลอดจังหวัดแม่ห้องสอนสนับสนุนรถบรรทุกน้ำรถสูบน้ำระยะไกลให้กับจังหวัดในเขตรับผิดชอบและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต5นครราชสีมาที่ประสบปัญหาอย่างรุนแรงรวมทั้งสนับสนุนรถผลิตน้ำดื่มเพื่อการบริโภค บรรทุกบำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนของจังหวัดในเขตรับผิดชอบโดยจัดนิทรรศการด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยแจกจ่ายแผ่นพับและคู่มือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยต่อปัญหาด้านสาธารณาภัยพร้อมมอบของรางวัลจัดรถผลิตน้ำดื่มบริการแก่ผู้รับบริการรวมทั้งจัดชุดปฏิบัติการจิตวิทยาปอพอสัมพันธ์ซึ่งแสดงโดยชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตหรือ ERT กลมป้องกันภัยวันใจถึงภัยจะมาภัยจากถนนรถยนต์หรือคนนำพาใจอย่าชะลาโปรดจงจำไวด้ดีขับมอเตอร์ไซค์จำไว้วตลอดระยะเวลา10ปีที่ผ่านมาศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยเขต10ลำปางปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจงงเพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยในทรัพย์สินและชีวิตลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น และที่สำคัญเพื่อให้ประเทศไทยเป็นเมืองปลอดภัยน่าอยู่หนึ่งทศวรรษปอพจากป้องกันภัยเชิงรุกสู่จัดการภัยพิบัติยั่งยืน